กุหลาบดอกไม้ที่หลายคนยกให้เป็นราชินีแห่งดอกไม้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่สวยหรือว่าหอมอย่างเดียว แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวความหมายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ โดยอ้างอิงข้อมูลจากบทความดอกกุหลาบราชินีแห่งดอกไม้และความหมาย เป้าหมายก็คืออยากชวนกันมาทำความเข้าใจประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็ลองถอดรหัสความหมายที่ซ่อนอยู่ในแต่ละสีของกุหลาบกันค่ะ โอเค เรามาทำความรู้จักราชินีแห่งดอกไม้องค์นี้ให้ลึกซึ้งกันดีกว่าค่ะ
ครับ ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์นี่ต้องบอกว่ายาวนานมากจริง ๆ ครับ มีการค้นพบฟอสซิลของกุหลาบด้วยนะครับ ที่บ่งชี้ว่าพืชชนิดนี้เนี่ยอยู่บนโลกมาแล้วกว่า 35 ล้านปีเลยทีเดียว
โอ้โห 35 ล้านปี
ใช่ครับ แต่ถ้าพูดถึงการที่มนุษย์เรานำมาเพาะปลูกแบบจริง ๆ จังๆ เนี่ย ก็ย้อนกลับไปได้ถึงประมาณ 5,000 ปีก่อนที่ประเทศจีนครับ
5,000 ปีที่จีน
ครับ ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลย ก่อนที่กุหลาบจะแพร่หลายไปทั่วโลก
นานกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ 35 ล้านปีเนี้ย แล้วพอเริ่มปลูกที่จีนแล้วอ่ะมันไปเกี่ยวพันกับอารยธรรมโบราณอื่นๆ อย่างอียิปต์หรือกรีกโรมันที่เราได้ยินกันบ่อยๆได้ยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือหลังจากจีน กุหลาบก็เดินทางไปทั่วโลกโบราณเลยนะครับ อย่างในอียิปต์โบราณเนี่ย พระนางคลีโอพัตราทรงโปรดปรานกุหลาบมากๆ ว่ากันว่าทรงใช้กลีบกุหลาบแบบโปรยปรายในห้องบรรทม หรือแม้แต่ในอ่างสรงน้ำเลยนะครับ เพื่อสร้างบรรยากาศแล้วก็ให้มีกลิ่นหอม
อืม โรแมนติกจังเลยนะคะ
ครับ ส่วนในวัฒนธรรมกรีกและก็โรมันเนี่ย กุหลาบถูกเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับเทพีแห่งความรักและความงาม อย่างอโฟรไดทีของกรีก หรือวีนัสของโรมันนะครับ
อ๋อ เทพีแห่งความรัก
ใช่ครับทำให้กุหลาบกลายเป็นสัญลักษณ์สากลของความรักมาตั้งแต่ยุคนั้นเลย แล้วก็นอกเหนือเรื่องความงาม สมัยก่อนเขายังใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆด้วยนะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีทั้งเอาไปทำน้ำหอม หรือแม้แต่ใช้เป็นส่วนประกอบในยาบางชนิดด้วยครับ
โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย ผูกพันกับมนุษยชาติมานาน แล้วก็หลากหลายมิติขนาดนี้ น่าทึ่งมากค่ะ แล้วเรื่องความหมายที่ซ่อนอยู่ในสีต่างๆล่ะคะ อันนี้ก็น่าสนใจที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้าง ที่เราใช้สื่อความรู้สึกกันทุกวันนี้
เรื่องสีนี้ก็เป็นอีกมิติที่น่าสนใจมากครับ สีที่คลาสสิกที่สุดเลยอย่างสีแดง แน่นอนว่าสื่อถึงความรัก ความหลงใหล อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากตำนานเทพีกรีกโรมันนั่นแหละครับ
อืม ความรักสีแดง
แต่ว่าความเข้มของสียังบอกระดับความรู้สึกได้ด้วยนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับผม แดงสดๆอาจจะหมายถึงรักแรกพบอะไรทำนองนั้น แต่ถ้าเป็นแดงเข้มๆหน่อยก็อาจจะหมายถึงความรักที่มั่นคงลึกซึ้ง
ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ส่วนสีขาว ส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงความบริสุทธิ์ ความไร้เดียงสา แต่ในบางบริบทเนี่ยก็ใช้แทนความเคารพ การระลึกถึง หรือการเริ่มต้นใหม่ก็ได้เหมือนกันครับ
เข้าใจเลยค่ะสำหรับสีแดงกับสีขาวค่อนข้างตรงไปตรงมา แล้วสีอื่นๆล่ะคะจำได้ว่าสีเหลืองนี่เกี่ยวกับมิตรภาพ แต่เหมือนเคยได้ยินว่าความหมายมันเคยเปลี่ยนไปเหรอคะ
ใช่เลยครับ เรื่องสีเหลืองเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยของการเปลี่ยนแปลงความหมายตามที่คุณสงสัยเลยครับ
อ๋อ
คือในอดีตยุควิกตอเรียนนู่นเลย กุหลาบสีเหลืองเคยถูกใช้สื่อถึงความอิจฉา หรือแบบความรักที่จืดจางลงไปแล้ว
โห ความหมายตรงข้ามเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยความหมายเปลี่ยนไปในทางบวก กลายเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพ ความสุข ความห่วงใยไปแล้วครับ
แปลกดีนะคะที่ความหมายเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ แล้วพวกสีที่ดูแปลกตาสักหน่อย อย่างสีฟ้าหรือสีดำล่ะคะ มีความหมายแฝงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ครับสำหรับสีที่หายากอย่างสีฟ้า ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่มีในธรรมชาติแท้ๆนะครับ ส่วนใหญ่เกิดจากการย้อมสี
อ๋อ ย้อมเอาเหรอคะ
ใช่ครับ ดังนั้นจึงมักจะหมายถึงความลึกลับ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หรือการไขว่คว้าในสิ่งที่แบบอยากจะครอบครอง ส่วนสีดำซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็คือสีแดงเข้มจัดๆจนเกือบดำนะครับ
อืม
ก็มักจะสื่อถึงการอำลา การสิ้นสุด แต่บางครั้งก็ตีความในแง่การเริ่มต้นใหม่หลังการจากลา หรืออาจจะหมายถึงความสง่างามที่ดูลึกลับก็ได้ครับ คือความหมายพวกนี้บางทีก็ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรม และก็บริบทของผู้ให้และผู้รับด้วยนะครับ
แสดงว่าการเลือกสีกุหลาบให้ใครสักคนนี้ต้องใส่ใจรายละเอียดน่าดูเลยนะคะเนี่ย เหมือนเรากำลังส่งข้อความลับๆ หรือแบบภาษาดอกไม้ไปด้วยไม่ใช่แค่ให้ดอกไม้สวยๆ อย่างเดียว
ใช่เลยครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะ ก็คือกุหลาบเป็นมากกว่าแค่ดอกไม้ประดับสวยๆ แต่เป็นเหมือนสื่อกลางทางวัฒนธรรม ทางอารมณ์ที่ซับซ้อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ และนั่นก็นำไปสู่ข้อคิดที่น่าสนใจส่งท้ายนะครับ คือเมื่อพิจารณาว่าความหมายของสี อย่างกุหลาบสีเหลืองที่คุยกันไปเมื่อกี้ ก็เคยเปลี่ยนไปตามยุคสมัยได้ จากแง่ลบกลายมาเป็นแง่บวกได้อย่างสิ้นเชิงเลย
ค่ะ
และสนใจนะครับว่าในอนาคตข้างหน้า สัญลักษณ์ที่ดูเหมือนจะมั่นคง เก่าแก่ มีรากฐานทางประวัติศาสตร์ยาวนานอย่างความหมายของสีกุหลาบเหล่านี้เนี่ยอาจจะถูกตีความใหม่ หรือมีความหมายใหม่ ๆ อะไรเกิดขึ้นได้อีกบ้าง ในโลกที่ความคิดวัฒนธรรมของเราก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ไม่หยุดนิ่งเลยครับ
น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ